สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เต้ารับที่มีการหลุดหลวม เนื่องจากชิ้นส่วนที่เป็นตัวล็อกโลหะตามรูปในวงกลมนี้มันเกิดสนิมผุกร่อนและหลุดออกไป ผมเคยทำคลิปวิธีการถอดบล็อกเก่าออกมาและเอาบล็อกใหม่ใส่กลับเข้าที่เดิม แต่ว่าวิธีนั้นจะต้องใช้ปูนกาว มันยุ่งยาก มาดูวิธีใหม่ครับ
นี้นะครับ
วิธีนี้ทำได้ง่ายกว่า
ส่งเข้าไปครับ ตอนนี้ผมสับคัทเอาท์ สับเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟ เวลาผมถ่ายทำก็อาจจะมืดนิดหน่อย ผมจะใช้ไฟจาก โทรศัพท์ช่วยนะครับ ตอนนี้นะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้อง ปลดเบรกเกอร์ แล้วเช็คดูอีกทีว่าไม่มีไฟมานะครับ แล้วผมก็เอาเทปพันสายไฟ เอามาพัน เพื่อความมั่นใจนะครับบล็อกเดิมนะครับ จะเห็นว่าส่วนที่เป็นเหล็กตรงนี้เนี่ยมันหลุดหายไปเพราะว่าเกิดสนิม อุปกรณ์ตัวนี้ชื่อว่าชุดซ่อมบล็อกไฟฟ้าที่หูหักขนาดสองคูณสี่นิ้ว คือมันจะมีแบบยาวสี่นิ้วด้วยนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากใน Lazada นะครับ ราคา ห้าสิบ บาท มีสี่ตัวก็คือซ่อมปลั๊ก ซ่อมเต้ารับได้ สอง สองอัน ลิงก์ของร้านค้าผมเอามาแปะเอาไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ผมจะ เอาตัวถ่างเนี่ยเข้าไปติดตั้ง ติดตั้งตรงนี้นะครับ โดยที่ใช้วิธีการขันและมันจะยืดออกมาให้มันไปกด ด้านบนและด้านล่าง มันก็ มีความแน่นเพียงพอที่จะ ยึดติดปลั๊กได้นะครับ บาง ร้านเนี่ยเขาจะให้ประแจเล็กๆสำหรับขันมาด้วย แต่ว่า ร้านนี้ไม่ไม่ได้ให้มานะครับ ผมจะใช้ครีมขัน มันเอียงอยู่เนี่ย เราก็ใช้ไขควงหรือใช้สกัดค่อยๆปรับให้ได้ฉาก ตอนนี้ก็จะแน่นมากขึ้นครับ ทีนี้เราก็ต้องทำอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ข้อควรทราบก็คือระยะ center ของตัวทางนี้ จะต้องเท่ากับตำแหน่งรูเดิมนะครับ ก็คือระยะนี้กับนี่จะต้องเท่ากัน แต่ว่าเราใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใช้ค้อนเคาะ แล้วก็ ถ้ารูไม่ตรงก็ค่อยๆปรับแต่งนะครับ ตอนนี้ก็จะ ใส่อีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ ผมใช้วิธีทางให้พออยู่ก่อนนะครับแต่จะเห็นว่าแนว center มันไม่ได้ตรงมันไม่ตั้งตรง เพราะว่าถ้าเราขันในจังหวะที่ แนว center มันตั้งตรงแล้วก็แนบไปกับกล่องเนี่ยมันจะทำให้ขันยากมาก ต้องใช้ประแจเฉพาะของเขาซึ่ง ร้านที่ผมซื้อมานี่เขาไม่ได้แถมมาให้ ผมจึงใส่มันเอียงๆแบบนี้แล้วผมก็จะใช้ค้อนกับสกัด เพื่อเอามาปรับให้มันได้ตำแหน่งตรงนะครับก็คือ จะทำแบบนี้นะครับ ส่งเข้าไปครับ ใส่ไปแล้วทั้งสองตัว เราจะต้องเทสว่า น็อตที่ถ่างออกไปนั้นมันมีความแข็งแรงพอหรือเปล่าโดยการดึงน็อตตัวยึดนี่นะครับดึง ดึงพอประมาณนะถ้าเกิดดึงนิดหน่อยแล้วหลุดแสดงว่าเรายังถ่างไม่พอนะครับอันนี้คือ คือถือว่าโอเคนะครับมัน สามารถที่จะ รับแรงดึงจากการติดเต้ารับได้แล้วนะครับถ้าอย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ผมก็จะเอาผมก็จะเอาเต้ารับมาเทียบดูว่ารูเนี่ยตรงกันหรือเปล่า นี่ จะลองดูนะครับถ้าไม่ได้เราก็ได้ปรับกันใหม่ นี่ฝั่งนี้ก็ได้เช่นกันนะครับได้ ทั้งสองอันนี้แสดงว่าโอเคนะ แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับต่อไปเราก็แค่ต่อสาย เต้ารับ สีดำต่อกับ L สีเทาต่อกับ N
ถ้าเป็นบ้านที่ระบบไฟฟ้าเขามีสายดินหรือสายกราวก็ต้องต่อให้ถูกด้วยนะครับซึ่งโค้ดสีมักจะใช้เป็นสีเขียวหรือสีเขียวคาดเหลืองต่อที่เต้ารับตรงตำแหน่งนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับเต้ารับกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม
ติดตามสาระน่ารู้แบบนี้ได้ที่ช่อง SomchaiDIY สำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมคลิกติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ